สวัสดีครับ Akaram หนึ่งห้านะครับ เจ้า Aladdin ก็เข้าบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังมาเตรียมอาหารให้กับเจ้า Jasmine อยู่ อยู่ไหนเอ่ย อยู่นู่นไง นี่ไงเจ้า Jasmine มีกี่ตัวเอ่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะหกตัว แต่เขาคงไม่กินอ่ะเขาไม่เหมือนกับเจ้า Aladdin นะที่แบบป้อนหายป้อนหาย อันนี้ป้อนเขาเขาก็ไม่กินเขาแต่เขาจะกินตอนกลางคืน ดึกๆที่เราไม่อยู่อะไรที่เราไม่ได้มองเขาอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนขี้อายนะ ไม่กินตอนที่มีคนอื่นอยู่นะครับเป็นคนขี้อายมาก
แม่หนูอะไรเนี่ย
แต่ผมก็จะพยายามป้อนเขาทุกครั้งนะ จะลองป้อนเขาทุกครั้งเผื่อเขาจะเปลี่ยนใจมากินนะอืม
ไม่ต้องป้อนแล้ว
ดูซิว่าได้อย่าง
เอาก่อนมันมีห่อใหม่นะเอาห่อใหม่ อันนี้ทิ้งไป
เอาแค่แบบว่า หายเย็นเลยนะลองจับดู หายเย็นแล้วก็ หายร้อนนะครับ เพราะเราแช่น้ำร้อนนะ เนี่ยแช่น้ำร้อนแป๊บหนึ่งมันพอพอมันละลายน้ำแข็งเสร็จแล้ว เราก็เอามาผึ่งไว้ให้มันหายร้อนนะครับ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ซับๆหน่อยนะ เพราะว่า น้ำเนี่ยมันจะไปกลบกลิ่น ของเจ้าสดิ้งให้มันแบบว่า กลิ่นมันจะเบาบางลงอะไรเงี้ย มันจะอาจจะไม่ค่อยแซ่บไม่ค่อยดึงดูดใจนะครับ นี่ก็ซับๆหน่อยซับๆหน่อย ถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรก็ใส่ ถ้วยให้เขาเล็กๆให้เขาไว้นะดูสิหายร้อนยัง หายแล้ว ลองป้อนสิจะกินไหม มาดูกัน ดูสิ
อะไรอะไร
ตั้งแต่เอามาเลี้ยงไม่เคยกินเลยนะเนี่ยดูดิเมินอย่างเงี้ย ดู ดู ไม่เคยกินเลยเมินตลอดไม่แบบไม่มีแบบท่าทางแบบงับงับอย่างเงี้ยไม่มีแบบเจ้า Aladdin ไม่มี ดูดิ เดี๋ยวลองล้อมดิลองล้อม กี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัวเนี่ยลองล้อม ล้อมทุกทิศทุกทางดูสิ จะกินไหม ไปไหนก็จะต้องเจอ เฮ้ยดูเขาเดินไปแล้วเดินไปแล้วจะกินไหมจะกินไหม ถ้ากินนี่ก็จะดีใจเลยนะ ดูเขาค่อยๆเดินช้าๆช้าๆช้าๆเอาไม่สนใจแล้ว ไหนวางอีกวางดักอีก ชุบ เห็นไหม เดินมาเดินมาเดินมาดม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  แต่ไม่สนใจ เดินหนี ไม่เอาละ นี่ก็ประมาณนี้ Jasmine เขาไม่เขาไม่กินแบบนี้ เขาจะกินแบบตอนที่ไม่มีใครดูเขาอะนั่นแหละ นิสัยก็แต่ตัวก็ไม่เหมือนกันนะเราต้องเรียนรู้นะครับแต่ละตัวเป็นนิสัยเป็นไง ขอแค่เขากินก็พอแล้วนะไม่ต้องสนใจว่ากินแบบไหนนะ แล้วถ้าพ่อเอา Jasmine มาเดินเล่นนะดูได้ไหมคะ ว่างไหม ไม่ว่างแล้วไม่เป็นไรกินอยู่เฮ้ยเขากินน้ำเขากินน้ำ เขากินน้ำเขากินน้ำ เดี๋ยวต้องกิน อืมแต่ว่าบ้านเขาก็ยังสะอาดอยู่นะงั้นยังไม่เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนแค่น้ำอย่างเดียวพอ งั้นเดี๋ยวผมจับเอามาเดินเล่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอา เอาอาหารมาใส่ถาดเอาไว้ เตรียมให้เขากินคืนนี้นะครับ สำหรับใครที่ให้อาหาร น้องค้างคืนนะครับ ก็ อุ๊ยกินไหมเผื่อกิน ดูก่อน ใครที่ให้อาหารน้องค้างคืนนะครับก็ควรจะหาแบบน้ำมาลอง ลองพื้นเอาไว้นะกันมดขึ้นนะครับเพราะว่ามดบางทีมัน มันได้กลิ่นในพวกเนี้ยไอตัวสดิ้งอะไรเงี้ยมันมันชอบมันจะมาขึ้นนะแล้วมันอาจจะมาทำให้น้องได้รับความอันตรายได้นะครับ ไม่กินใช่ไหม ไม่กินก็เก็บเก็บละเดี๋ยว แวบไม่กินไม่กิน อ่ะลงมาเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำอย่างเดียวพอ อ่ะมาเดินเล่นกัน มาเดินเล่นกับพ่อ มานั่งตักก่อนมา นั่งตักก่อน ยังไม่ยังไม่เปลี่ยนเพราะผมดมแล้วมันไม่มีกลิ่นนะมันไม่เหม็น ไม่มีฉี่ไม่มีอื้อแล้วก็แต่เราเปลี่ยนแค่น้ำอย่างเดียว
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
ลงไปเลย ลงไปเลยกล้าลงเปล่า ให้เขาเดินดีกว่าเผื่อเขาจะได้หิวคืนนี้จะได้กินเยอะๆนะ มาลงมาเร็ว
มือ
คืนนี้จะได้หิวกันจะได้กินเยอะๆไง
มือพ่อไป มือพ่ออยู่เลยอะ
ฮะ
มือพ่ออะ
ทำไมอ่ะทิชชู่สิใช่ป่ะ มือพ่อหรือทิชชู่เนี่ย ทิชชู่มันเปื่อยง่ายอ่ะให้เขาเดินจะได้หิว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 คืนนี้จะได้กินเยอะๆมีหกตัวนะถ้ากินหมดหกตัวก็เก่งแล้ว ครั้งที่แล้วกินไปห้าตัวนะเก่งมากเลยนะครับ
ใช่แล้ว
เดินเยอะๆเดินเยอะๆจะได้หิว ไป เดินไป แล้วไม่ว่างเพราะเขากินขนมอยู่นะ เพราะว่าใกล้ถึงเวลาไปแปรงฟันแล้วต้องให้ต้องรีบกินขนมวิ่งดูดูดู
ไปแล้วจะไปแล้ว วิ่งดูวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เร็วดูดูวิ่ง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 พอพอพ่อพ่อเอเผลอเนี่ย วิ่งเลยนะเผลอไม่ได้เลยนะดูดิ เผลอแล้ววิ่งเลย ไหน โฆษณาโฆษณาหน่อยหมึกกรุบนะครับไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้เงินไม่ได้อะไรแต่ว่าแค่ชอบไปเฉยอ่ะหมึกกรุบ อันนี้คือเขาเรียก tie-in นะ หมึกกรุบ tie-in กินไหม ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเขาหรอกเขาไม่ได้ไม่ได้ให้อะไรแต่ว่าแค่ชอบกินแล้วมันเผ็ดอะเผ็ดไหมอ้ามเผ็ดไหมคะเผ็ดนะเผ็ดแบบแสบๆซ่าๆคล้ายๆกินพวกหมาหมาล่าอะไรไม่รู้ใช่ป่ะอ่ะพอแล้วไม่ได้เงินค่าโฆษณาเก็บแล้ว
เผ็ด นี่บังเลย เก็บไป อย่าไป ไม่ให้ไป
มามามานี่มาเลยกว้างๆมามาเลยไกลๆมาวิ่งแบบเมื่อกี้ดีแล้ววิ่งแบบเมื่อกี้จะได้แข็งแรงนะมามามาวิ่งไปไกลๆ
วิ่ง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 
วิ่งไปหน้าประตูเลยวิ่งหน้าประตูเลย นู่นนู่นนู่น ไปทางนู้นสิไปทางนู้น ไปทางหน้าประตู ไปทางหน้าประตูไปดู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  ดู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 ยอมยอมไปไปไปอยากไปก็ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปไหนก็ได้เขาแค่ให้ให้เดินนะ เพื่อช่วยกระตุ้นลำไส้ระบบการเอามันจะไปไหนเนี่ยจะมาเข้าตูดพอแล้ว เอ๊ะไปไหนอ่ะหลีกทางให้ ไปเลยไปเลยไปเลย แต่เรามีเส้นตายอยู่นะถ้าเขาจะไปถึงเส้นนั้นเราต้องรีบไปจับตัวมาไม่งั้นเดี๋ยวเขาหลุดเข้าไปข้างในเนี่ยฝุ่นก็เยอะมดก็เยอะเผื่อมีหนูอีกเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
ไปแล้วไปแล้ว
เร็วจังเร็วจัง ดีนะไม่มีกาวดักหนูนะถ้ามีเนี่ยงานเข้าเลยแหละ ตายอย่างเดียวถ้าถ้าเจอกาวดักหนูอะ ดูดูหางเขาดิหางเขาใส่ไปใส่มาเขาสื่ออารมณ์ถึงอะไร นี่เนี่ยพอพอเขา
สื่อความ
เริ่มกิน ได้นะครับหางเขาก็กลับมาอ้วนอีกนิดนึงอีกครั้งนึงนะแต่ยังยังไม่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะก็แต่ก็ดีกว่าครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนี่คือแบบว่า ไม่กินเลย กินไปแค่ตัวเดียวเองอะสดิ้งกันดูดิ อันนี้กินไปห้าตัวนะหางก็เริ่ม เริ่มกลับมาอ้วนนิดนึงแต่ยังไม่อ้วนเยอะนะเขาอายุประมาณเจ็ดแปดเดือนนะเนี่ยอ่ะไปเดินไปเดินไปเดิน ลงไปลงไป อยากให้ผมชอบที่มันแบบหางอ้วนๆอ่ะผมชอบเพราะว่ามันดู สมบูรณ์แข็งแรงดีนะ แต่ยังห่วงเรื่องวิตามินกับแคลเซียมอ่ะเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าเขากินน้อยไปหรือเปล่าผมอาจจะต้องหาสลิงมาป้อนเขา สัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะจะหาหนึ่งจะต้องหาสลิงแบบว่า เล็กๆอ่ะ หนึ่งซีซีอะไรเงี้ย แล้วก็จับเขาแล้วก็ป้อนเข้าไปเลยเงี้ยชัวร์กว่านะ เอาคลุกแมลงบางทีเขาก็ไม่กินอะไรเงี้ย แล้วบางทีผมก็ไปวางกับพื้นเอาไว้มันก็ไม่รู้เขากินหรือเปล่าไง นิ่งเลย ไม่เดินละ
นี่ไง
นิ่งเลย ทีมมุมนี้นิ่งนะไม่กล้าวิ่งแบบเมื่อกี้ โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวเอาเขาเข้ากล่องแล้วนะแล้วก็ล้างน้ำล้างน้ำเปลี่ยนน้ำแล้วก็ เอาอาหารนะครับสดิ้งหกตัวนะ แล้วก็คลุกแคลคลุกวิตามินแคลเซียมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ใส่ไว้ให้เขานะครับมาดูกันว่าพรุ่งนี้เขาจะกินไหมนะมาดูเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันนะว่าคืนนี้เขาจะกินหรือเปล่า แต่ผมว่าคลุกแคลเซียมกับวิตามินเนี่ยไม่ไม่ค่อยน่าไว้ใจอ่ะ กลัวเขาไม่กินเนี่ยแต่ว่าถ้าไม่คลุกก็ไม่ได้ไงเพราะเขาเขาไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวไปเตรียมก่อนเดี๋ยวดมซิว่ามีมีกลิ่นไหมเนี่ยรังเขาเนี่ยทำเขาเนี่ย อืมไม่มีกลิ่นอะไรเขาไม่ได้ฉี่ลงนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาน้ำไปล้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเตรียม ยังไงก็เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งแป๊บนึงนะ โอเคอันนี้ก็เป็นสดิ้งหกตัวนะครับคลุกแคลเซียมกับวิตามินเอาไว้นะครับแล้วก็มี มุมนี้ก็จะเป็นแคลเซียมกับวิตามินคลุกเอาไว้เผื่อเขาจะกินนะครับ ก็จะได้ประโยชน์หน่อยนะสารอาหารครบถ้วนนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าเขาจะกินหรือเปล่านะ Akaram 15
บ๊ายบาย
โอเคสวัสดีครับ
ติดตาม